ประชุมสภาเทศบาลตำบลวิชิต สมัยประชุมสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา เทศบาลตำบลวิชิต ได้มีการจัดประชุมสภาเทศบาลตำบลวิชิต สมัยประชุมสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2568 จัดขึ้นณห้องประชุมสภาชั้น 3 สำนักงานเทศบาลตำบลวิชิต โดยมีนายนิมิต เอกวานิช ประธานสภาเทศบาลตำบลวิชิต เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยในที่ประชุมได้มีเรื่องแจ้งต่อที่ประชุมจำนวน 1 เรื่องได้แก่ เรื่องการรับโอนพนักงานเทศบาลจำนวน 1 ราย และเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา เรื่องที่เสนอใหม่ อาทิ เรื่องประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2516 ถึง 2570 แก้ไขครั้งที่ 1/2568 เทศบาลตำบลวิชิต เรื่องประกาศใช้แผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2516 ถึง 2570 เปลี่ยนแปลงครั้งที่ 2/2568 เทศบาลตำบลวิชิต เป็นต้น เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา อาทิ ญัตติเรื่องการขอความเห็นชอบร่างเทศบัญญัติเทศบาลตำบลวิชิต เรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 ญัตติเรื่องพิจารณาแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เป็นต้น